Hi นะคะทุกคนอยู่กับชาในช่อง pepperchacha นะคะ วันนี้เนี่ยชาชาตื่นเต้นมากๆ เพราะชาจะมาทำคอนเทนต์ที่ชานี่ไม่เคยทำมาก่อนนะคะ แล้วก็ได้แบบเตรียมการมาสักพักหนึ่งแล้วนะคะ แล้ววันนี้ก็มาถึงคือวันที่ชาเนี่ยจะประกอบนะคะ surfskate ด้วยตัวเองค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่สตูดิโอสักตัว pepper inker Tattoo Studio นะคะ ไม่ได้เกี่ยวข้องแต่แค่มาใช้สถานที่นะคะ ก็ถ้าใครสนใจสักนะคะ เข้าไปดูใน IG ได้เลยนะคะ ก็ at pepper dot inker นะคะ คือเหตุผลที่ชาเนี่ยต้องมาประกอบ surfskate เองนะคะ เพราะว่าชาชาเนี่ยมี surfskate อยู่ สอง อันนะคะ ก็คือตัวแรกเนี่ยเป็นเอ่อ street skate ที่นำไปแปลงเป็น surfskate นะคะ ถ้าใครได้ดูคลิปนะคะ ก็จะจำได้ถ้าใครไม่ได้ดูย้อนกลับไปดูได้นะคะ ก็ไปแปลงที่ ดี เอ็น เอ Skate Shop นะคะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะคะก็คือ Sunova นั่นเองนะคะ เล่นนิ่มเล่นสบายมากๆนะคะ แต่สองตัวนี้ไม่เหมาะกับการลง pump track นะคะ เหมาะกับการแบบเล่นสวยๆ เล่นพริ้วๆ มีความสุขนะคะ ชาก็เลยจะต้องทำ surfskate ที่สามารถลง pump track ได้เพราะชาชาเนี่ยอยากจะเล่น pump track นะคะ ถ้าใครได้ดูนะคะคลิปก่อนๆเนี่ยชาชาพาไปเล่น pump track นะคะ เล่นทั้ง surfskate ทั้ง บี เอ็ม เอ็กซ์ เลยนะคะทุกคนที่เอ่อ Cornerstone Pump Track บางนานะคะ ซึ่งชาชาก็ค้นพบว่าบอร์ดชามันเล่นไม่ได้ ชาก็เลยมีความคิดว่าชาจะต้องมีบอร์ดที่เล่นได้นะคะ แล้ววันนี้เราก็จะทำสิ่งนั้นด้วยกันค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มดูอุปกรณ์กันเลยนะคะ ว่าชาชาเนี่ยต้องใช้อะไรบ้างนะคะ ก็ในคลิปนี้นะคะมีทั้งแบบสปอนเซอร์แล้วก็ไม่สปอนเซอร์นะคะ ถ้าไหนสปอนเซอร์เนี่ยชาชาก็จะเอ่อขึ้นชื่อร้านให้นะคะ แต่ว่าชาชาเนี่ยก็จะขึ้นราคาให้ทุกอันนะคะ เหตุผลที่ชาจะขึ้นราคานะคะ ก็คืออยากให้ทุกคนได้รู้ว่ามันจะราคาเท่าไหร่ และชาชาก็อยากรู้เองด้วยนะคะว่าเมื่อชาเนี่ยเอาทุกอย่างมาประกอบเป็น surfskate แล้วชาชาใช้เงินไปเท่าไหร่เทียบกับพวกแบรนด์ดังๆหมื่นสองหมื่นสามหมื่นห้าหมื่นนะคะ อันนี้เนี่ยมันจะตกอยู่ที่เท่าไหร่ค่ะ อย่างแรกนะคะทุกคนก็คือนี่นะคะ deck นั่นเองนะคะ หรือว่าเป็นบอร์ดที่เอาไว้เหยียบนะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยสีมันอาจจะแปลกๆหลายๆคนอาจจะงงว่ามันคือไม้อะไรนะคะ คือปกติเนี่ยชาชาเห็นคนที่เขาขายเขาจะมีไม้เมเปิลไม้สักทอง ไม้อัดใช่ไหมคะ แต่ว่าอันนี้เนี่ยคือไม้ไผ่ทุกคนมันจะมีลวดลายที่มันไม่เหมือนไม้ปกติทั่วไปนะมันสวยมากเนี่ยชาชาชอบมากชาชาก็เลยเลือกไม้อันนี้นะคะ แล้วก็ deck แผ่นนี้นะคะ มาจากพี่จิรายุทธนะคะอินดี้สยามแคมปิ้งนั่นเองนะคะ คือพี่เขามีหลายทรงนะคะ แล้วก็มีไม้เมเปิลด้วยแล้วก็ไม้ไผ่ด้วยนะคะชาก็เลือกไม้ไผ่มานะคะ ตัวนี้ก็จะมี concave concave ก็คือการที่แผ่นมันมีความโค้งด้านข้างนะคะ อันนี้เนี่ยมันจะช่วยให้เท้าเราไม่ลื่นหลุดไปเวลาเราเล่น pump track หรือเวลาเราแบบ snap อะไรแบบนี้นะคะ คือยัง snap ไม่เป็นนะแต่รู้ว่าเออ snap มันต้องการแบบความมั่นคงนะคะ คือถ้าเราใช้แบบ deck skateboard ทั่วไปอะ nose กับ tail อะเราอะสามารถกำหนดเองได้นะคะ อันนี้เนี่ยเขาก็จะกำหนดมาให้เพราะนี้มันจะแหลมนะคะ เราก็จะเอาเท้าหน้าเนี่ยไว้ตรงนี้แล้วก็เท้าหลังไว้ตรงนี้นะคะ แผ่นนี้นะคะความยาว สามสิบเอ็ด นิ้วนะคะ แล้วก็ wheel base นะคะ หรือว่าความห่างของตรง truck นะคะ ก็คือ สิบเจ็ด นิ้วนะคะ จริงๆ ถ้าใครนะคะมีสัดส่วนที่ถนัดอยู่แล้วความยาวของบอร์ดหรือ wheel base เนี่ยก็สามารถสั่งทำ custom ได้นะคะ เพราะว่านี้ก็คือพี่เขาทำขึ้นมาใหม่ให้เลยนะคะ โอเคนะคะ นี่ก็คือ deck ที่อาชาจะใช้นะคะ เดี๋ยวตอนนี้เนี่ยเราไปดูอุปกรณ์ยิบยับย่อยกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้างนะคะ อุปกรณ์ชิ้นแรกของเราก็คือลูกปืนนั่นเองนะคะ หรือว่า bearing นะคะ ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวทำให้ล้อเนี่ยสามารถยึดกับ truck แล้วก็หมุนได้นะคะชาชาเลือกของยี่ห้อ Gille หรือ Gil นะคะ คือชาชาเนี่ยก็ไม่ได้อยากจะใช้งบเยอะมากนะคะชาก็เลยเลือกตัวนี้นะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยเขาบอกว่าเป็น bearing นะคะ แบบที่มีบูทนะคะ หรือว่ามี spacer ให้ในตัวก็คือเราไม่ต้องใส่บูทหรือ spacer เข้าไปนะคะ เดี๋ยวชาจะอธิบายเพิ่มเติมนะคะในแต่ละอย่างนะคะเผื่อแบบคนอื่นจะได้ความรู้ด้วยนะคะ เพราะจริงๆชาก็ไม่ได้รู้นะคะ แต่ว่าชาชาเนี่ยไป search มาเพราะชาชาเนี่ยอยากรู้ก็เลยอยากจะมาแชร์กันนะคะ ก็คือข้างในนี้นะคะมันก็จะมีลูกบอลกลมๆนะคะเขาเรียกว่า ball bearing หรือลูกปืนที่แบบว่าใช้ลูกบอลในการหมุนนั่นเองนะคะ แล้วก็ซึ่งตัวนี้เนี่ยก็คือ Gille นะคะ เอ บี อี ซี สิบเอ็ด ซึ่งชาก็ไม่รู้ว่า เอ บี อี ซี สิบเอ็ด คืออะไร และก็อยากรู้ก็เลยไป search นะคะ เอ บี อี ซี สิบเอ็ด จริงๆแล้วมันเป็นยี่ห้อแบรนด์นะคะของล้อ longboard นะคะ ซึ่งเป็นล้อที่ดีมากนะคะ แล้วมันก็จะมีสเกลการวัดแบบความไหลลื่น แล้วก็คุณภาพของลูกปืนนะคะ ก็คืออยู่ที่ เอ บี อี หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด เก้า นะคะ ซึ่ง เก้า อ่ะคือสูงที่สุดแล้ว เอ บี อี สิบเอ็ด ไม่มีจริงเขาบอกนะคะ เอ บี อี สิบเอ็ด เนี่ยเป็นแค่การเคลมว่ามันเป็นลูกปืนที่ดีที่สุดนะคะ เพราะสเกลการวัด ball bearing หรือลูกปืนเนี่ยมันจบแค่ที่ เอ บี อี เก้า เท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็ไม่ใช่ เอ บี อี สิบเอ็ด แต่ว่าเขาเรียก สิบเอ็ด เพราะว่ามันเป็นคุณภาพของลูกปืนที่สูงที่สุดแล้วนะคะ อย่างต่อไปก็คือ truck นั่นเองนะคะ truck ตัวนี้เนี่ยเป็น truck ซี เอ็กซ์ สี่ นะคะ เป็นของจีน ซึ่งอาชาเนี่ยก็ซื้อมาจากพี่ที่ให้ deck อาชามานะคะ หรือว่าบอร์ดนั่นเองนะคะ ตัวนี้ก็เป็นระบบ bushing นะคะ bushing ก็คือยางเขียวๆนั่นเองนะคะ มันจะเป็นยางนะคะ มันก็จะแบบมีการรองรับที่มั่นคงมากขึ้นนะคะ แต่ว่ามันก็จะไม่นุ่มเท่าพวกแบบสปริงเวลาเราแบบเลี้ยวอะไรแบบนี้นะคะ ก็คืออย่างที่หลายๆคนทราบนะคะ truck surf skate เนี่ยจะไม่เหมือน truck เอ่อ street skate ธรรมดานะคะ truck street skate เนี่ยเราสามารถสลับหน้าท้ายได้นะคะ แล้วแต่เราแต่ว่าสมมุติว่าเวลาเราเล่นไปแล้วสักพักหนึ่งเราก็จะเริ่ม mark ไว้แล้วว่าอันนี้อยู่ข้างหน้านะ สมมติถ้าเราจะเอา truck ชุดเดิมไปใส่แผ่นใหม่นะคะ คือ truck surf skate มันจะแตกต่างเพราะว่า สอง ตัวมันจะไม่เหมือนกันนะคะ มันจะมีตัวหนึ่งที่มีความ V กว่าอีกตัวหนึ่งนะคะ แล้วก็ตัวนั้นเนี่ยจะต้องอยู่ข้างหน้าเป็นตัวที่จะทำให้เราปั๊ม surf skate ไปข้างหน้าได้ค่ะ แล้วก็ตอนนี้ bushing หรือลูกยางนะคะ อย่างที่เห็นเนี่ยมันเป็นสีเขียวอยู่ซึ่งธีม surf skate ของชาจะเป็นสีน้ำเงินเหลืองนะคะ ชาก็เลยซื้อ bushing เพิ่มอีกเซตหนึ่งนะคะ นี่ก็น่าจะเป็น bushing ของจีนนะคะ ก็ความแข็งเนี่ย แปดสิบห้า เอ นะคะ ซึ่งเขาบอกว่าเป็นความแข็งที่เหมาะสมกับการลง pump track นะคะ ไม่นิ่มเกินไปแล้วก็ไม่แข็งจนเกินไปนะคะ แล้วก็อันนี้เนี่ยพอดีกับน้ำหนักของอาชาด้วยนะคะ ซึ่งตัวนี้ก็จะมี สี่ ชิ้นนะคะ ก็จะมีแบบเป็นโคนใช่ไหมคะ สอง ชิ้น แล้วก็จะมีแบบเป็นทู่ๆนะไม่เป็นโคนเนี่ยอีก สอง ชิ้นนะคะ แล้วก็จะมีเหล็กที่รองมาให้ด้วยนะคะ ก็สามารถเปลี่ยนนะคะ เอามาใส่ตัว truck ที่อาชาเนี่ยอยากจะใส่ได้เลยค่ะ สิ่งต่อไปก็คือตัวน็อตนะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ย surf skate ชาเป็นน้ำเงินเหลืองใช่ไหมคะ ชาก็เลยเลือกซื้อน็อตสีทองมาพิเศษนะคะ น็อตอันนี้นะคะ ยาว สี่สิบสี่ มิลนะคะ ชาก็ซื้อมา แปด ตัว เพราะว่าเอ่อ surf skate หนึ่งอันนะคะ เราจะต้องยึด truck นะคะ ด้านนี้ สี่ นะคะ แล้วก็ด้านบนอีก สี่ นะคะ เพราะฉะนั้นก็ต้องใช้ แปด ตัวนะคะ อย่างต่อไปนะคะก็คือแผ่นรอง truck นะคะ อันนี้เนี่ยก็มาจากร้านพี่นานะคะ ดี เอ็น เอ Skate Shop นะคะ ก็เป็นยี่ห้อ Lux นะคะ อันนี้เนี่ยความหนานะคะ สิบสอง มิลนะคะ ชาก็เลือกสีเหลืองมาเลยนะคะ เพราะว่ามันจี๊ดจ๊าดมากๆนะคะ ชาชอบแบบเหลืองน้ำเงินอะไรเงี้ย มันดูแบบขัดกันดีนะคะ ชิ้นต่อไปก็คือ grip tape นั่นเองนะคะ นั่นก็คือกระดาษทรายไว้แปะบน deck นะคะ เพื่อให้เท้าเราเนี่ยยึดติดแล้วก็ไม่ลื่นง่าย ๆนะคะ นี่นะคะทุกคนก็คือ grip tape นะคะ จริงๆมันมีหลายลายหลายสีมากที่ชาไปติดที่ร้านพี่นาฏก็จะเป็นลายมัดย้อมของ Grizzly นะคะ แต่ว่านี้ชาก็เลือกสีใสมานะคะ เพราะว่าชาชาเนี่ยจะติดสติกเกอร์บน deck นะคะ แล้วก็ติดอันนี้ทับมันจะได้ยังเห็นสติกเกอร์นะคะ และเราก็จะมาพิสูจน์กันว่าความใสของ grip tape อันนี้มันจะเห็นได้ชัดแค่ไหน เพราะว่าชาชาเนี่ยอยากจะแบบพิมพ์บอร์ดเต็มลายเลย แล้วก็อยากเอาเนี้ยติดทับ แต่ไม่แน่ใจว่ามันจะทำให้ลายเนี่ยมัน drop ลงขนาดไหน เดี๋ยวเราก็จะมาดูกันนะคะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยความแคบมันแคบกว่าบอร์ดอาชาหน่อย บอร์ดอาชาเนี่ยมันกว้าง สิบ นิ้วนะคะ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยมันกว้าง เก้า นิ้วนะคะ เดี๋ยวเราจะลองดู เราอาจจะเว้นขอบหรือไม่เราก็อาจจะตัดบางส่วนมาแปะขอบก็ได้นะคะ แต่ว่าจริงๆอ่ะเอ่อ grip tape มันไม่จำเป็นจะต้องอยู่ทั่วแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ของบอร์ดนะคะ มันอยู่แค่แบบประมาณที่เรายืนก็พอ หรือว่าจะเป็นแค่หัวท้ายนี้ก็ได้จริงๆแล้วแต่เราดีไซน์นะ แต่ว่าชาก็อยากจะแปะทั้งหมดเลยนะคะ นั่นแหละ อันนี้นะคะก็คือ grip tape นะคะจาก ดี เอ็น เอ Skate Shop นะคะ โอเคนะคะทุกคนสิ่งต่อไปก็คือล้อนะคะ ล้อนี่สำคัญมากๆ เพราะถ้าไม่มีล้อมันก็จะไปไหนไม่ได้นะคะ ซึ่งชาก็ได้ล้อมาจาก Shark Wheel นะคะ ขอบคุณ Shark Wheel Thailand มากๆนะคะ ก็เป็นผู้นำเข้าล้อ Shark Wheel แต่ชาเนี่ยเลือกเป็นสี Sapphire มานะคะ เป็นสีน้ำเงิน ซึ่งหน้าตาล้อทุกคนมันแปลกประหลาดมากๆนะคะ มันแบบหยึกยือไปมา ซึ่งชาก็ไม่แน่ใจว่ามันแบบแข็งแรงหรือว่ามันอันตรายไหมนะคะ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยเขาเคลมมาเลยว่ามัน safe มากๆนะคะ มันไม่ได้อันตรายแล้วมันก็ยึดเกาะถนนได้ดีกว่าล้อแบบเรียบๆธรรมดานะคะ แล้วก็สมมติถ้าใครเนี่ยเล่นผ่านพวกช่วงที่มันมีน้ำหรืออะไรเงี้ย ตัวเนี้ยก็จะแบบ grip หรือว่าแบบเกาะถนนน่ะดีกว่าแบบที่มันเรียบๆด้วยนะคะ แล้วก็อันนี้เนี่ยเขาชื่อ Shark Wheel เพราะว่าจากที่ชาดูใน YouTube มานะ เขาบอกว่ามันออกแบบตามจอหรือว่ากรามของปลาฉลามนะคะ ก็เลยเรียกว่า Shark Wheel นะคะ เราก็จะมาใช้ตัว Shark Wheel อันนี้นะคะ ก็อันนี้เนี่ยความแข็ง เจ็ดสิบแปด เอ แล้วก็หน้ากว้างของยางเนี่ย เจ็ดสิบสอง มิลนะคะ ก็คือ เจ็ดจุดสอง เซนนั่นเองนะคะ มีอายุใช้งานที่นานกว่าล้อปกตินะคะ Better Grip ก็คือเกาะถนนเกาะพื้นผิวนะคะ และที่สำคัญอันนี้เนี่ยคือจุดขายเขาคือเวลาเราเล่นผ่านพวกก้อนกรวดหินหรือว่าในพื้นผิวที่มันไม่เรียบ มันก็จะแบบไม่ขรุขระไม่แบบอย่างเงี้ยเหมือนกับล้อเรียบนะคะ คือมันจะแบบดีดพวกก้อนกรวดเล็กๆเนี่ยออกไปข้างๆให้หมดเลยนะคะ มันก็จะปลอดภัยนะคะ แล้วก็ less friction ก็คือการเสียดสีบนพื้นผิวถนนเนี่ยก็น้อยเพราะว่าเขาจะมีร่องๆนะคะ แล้วก็ rough terrain ก็อย่างที่บอกไปนะคะ เล่นบนพื้นขรุขระได้โอเคนะคะ เดี๋ยวเราจะต้องมาลองกันว่ามันเป็นยังไงนะคะ โอเค อย่างสุดท้ายแล้วนะคะ ที่ชาจะต้องใช้ใน surfskate ของชาก็คือ นี่นะคะทุกคนก็คือแบบว่าเราจะต้องแต่งให้มันเป็นของเรานะคะ เพราะว่าไหนๆมันไม่มีแบรนด์แล้วนะคะ เราก็แบรนด์ด้วยตัวเองไปเลยนะคะ ก็สติกเกอร์ทั้ง สาม ชิ้นนี้นะคะ ก็มาจากร้านไผ่กราฟิกส์นะคะ ก็สามารถติดต่อพี่เขาไปได้นะคะ พี่เขาสามารถออกแบบให้เราด้วยก็ได้นะคะ คือเราเนี่ยสามารถทำสติกเกอร์เต็มแผ่นข้างหน้า เต็มแผ่นข้างหลังก็ได้เหมือนกันนะคะ พี่เขามีบริการรับติดให้ด้วย หรือว่าเราจะสั่งพี่เขาพิมพ์แล้วมาติดที่บ้านก็ได้นะคะ หรือถ้าใครออกแบบไม่เป็นให้พี่เขาออกแบบให้ก็ได้นะคะชาชาเนี่ยทำมาเป็น สาม ชิ้นนะคะชาชาก็ได้ออกแบบวางแบบในคอมเรียบร้อยแล้วนะคะ เพราะว่าเวลาชาชาทำอะไรชาอยากจะเห็นก่อนว่ามันจะออกมาเป็นยังไงนะคะชาก็จะมีตัว Pepper Chacha นะคะ ไว้แปะ deck ข้างหน้านะคะหนึ่งอัน ไว้แปะ deck ข้างหลังนะคะ ตรงข้างล่าง truck หนึ่งอัน แล้วก็มีชื่อใหญ่ ๆ ข้างหลังนะคะหนึ่งอันนะคะ ก็สามารถสอบถามได้นะคะว่าแบบไหนเท่าไหร่นะคะ อันนี้เนี่ยคือจะมาแค่แบบเป็นตัวอักษรนะทุกคนเห็นไหมเพราะว่าชาชาอยากจะโชว์บอร์ดนะคะชาชาว่าบอร์ดสวยความเป็นไม้ไผ่นะชาก็เลยไม่อยากจะแปะทับแบบทั้งบอร์ดนะคะ ก็เลยเอามาเป็นชิ้นๆสติกเกอร์แบบนี้นะคะ โอเคค่ะทุกคนถึงเวลาที่เราจะได้มาประกอบ surfskate แล้วนะคะ ไม่รู้จะรอดไหมแต่ขอให้รอดนะคะ เดี๋ยวชานะคะจะเอากล้องมาถ่ายข้างบนนะคะ เพื่อที่จะได้เห็นชัดๆนะคะเผื่อใครเนี่ยจะประกอบ surfskate ก็สามารถประกอบไปกับชาได้นะคะ ก็ตื่นเต้นนะคะ ขอให้มันสำเร็จนะคะ เดี๋ยวเราไปประกอบกันเลยค่ะ โอเคนะคะ grip tape นะคะ เราก็จะต้องทำแผ่นให้แบบสะอาดไม่ค่อยมีฝุ่นนะคะ แล้วก็เดี๋ยวชาต้องติดสติกเกอร์นะคะ บางคนที่ไม่มีสติกเกอร์ก็สามารถติด grip tape ได้เลยนะคะ แล้วก็อุปกรณ์ที่เราต้องมีนะคะก็คือ grip tape นะคะ แล้วก็เอ่อตัวนี้นะคะเราจะไว้ขูดนะคะ หรือว่าถ้าใครจะใช้ประแจไขควงอะไรก็ได้นะคะ แล้วก็เราจะต้องมีตัวคัตเตอร์ด้วยนะคะ ไว้ตัดตรงที่มันแบบว่าเกินออกมาออกนะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาเริ่มติดอันนี้ก่อนนะคะ ก็เอ่ออันนี้จะเป็นสติกเกอร์ที่เขาจะตัดมาเป็นตัวตัว die-cut เป็นชื่อนะคะ Pepper Chacha อย่างนี้ แต่ว่าจะเห็นได้ว่ามันมีแผ่นสีขาวใหญ่นะคะ แล้วก็จะมีเป็นแผ่นฟิล์มใสๆนะคะ แปะทับ แผ่นฟิล์มเนี่ยเอาไว้ยึดพวกตัวอักษรให้อยู่ด้วยกันนะคะ เมื่อเราแปะเสร็จเราดึงแผ่นฟิล์มออก ก็จะเหลือแค่ตัวอักษรที่อยู่บนบอร์ดนะคะ เดี๋ยวเรามาเอ่อสาธิตนะคะทำให้ดูเลยละกันนะ นี่นะคะ ถ้าอันไหนมันหลุดเราก็ต้องกดให้มันติดกับฟิล์มใสนะคะ นี่เราก็พับอย่างนี้ก็ได้ นี่นะคะ แล้วก็พยายามลอกมันออกมา โอเค ครบครันนะคะ truck ก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ เราจะเหยียบประมาณแถวๆนี้ เราก็จะติดไม่ให้โดนเท้าเรานะคะฉันก็จะติดประมาณตรงกลางนะคะ อย่างนี้ เราจะต้องยืนเล็งให้มันพอดีด้วยนะคะ ไม่งั้นมันจะเบี้ยวนะคะ กดให้มันแบบเนียบๆเลยนะ ตอนนี้จะเห็นว่ามันจะมีแผ่นฟิล์มใสใช่ไหม เราก็จะลอกออกมา เห็นไหม มันก็จะติดแค่ตัวอักษรนะคะอุ้ยสวยมาก เราก็ต้องพยายามรีดฟองอากาศออกนะคะ ว้าว งาม โห มันเป็นแบบด้านด้วยนะ สวยมาก คือพี่เขามีทั้งเงาและด้านเลยนะคะ โอเคชาชาว่าสวยงามแล้วนะคะ โหย ดูดีเหมือนมากับบอร์ดเลยอะโอเคนะคะทุกคน เราจะมาติด grip tape กันนะคะ เดี๋ยวเราจะแกะ grip tape นะคะ ออกมาจากแผ่นข้างหลังนะคะ เราจะต้องดึงออกมาทั้งแผ่นนะคะทุกคนนี่นะคะเราก็จะเล็งให้มันแบบพอดีที่สุดนี่นะคะแล้วก็เดี๋ยวเราเนี่ยจะเอาอันนี้นะวางทับนะคะเพื่อที่เราจะแบบกดได้นะคะมันจะได้ไม่ขูดเรานะคะเดี๋ยวเราต้องมาดูนะว่ามันแบบใสขนาดไหนนะคะนี่นะคะเวลาติดแล้วมันก็จึงมีพวกช่องอากาศพวกนี้เดี๋ยวเราจะต้องไล่กดนะคะเห็นไหมว่าเวลาเรากดมันก็จะหายไปนะคะ นี่เขาบอกว่าถ้ามี air bubble หรืออะไรเงี้ยสามารถใช้เข็มหรือว่าใช้คัตเตอร์กรีดตรง bubble นั้นได้เลยนะคะเพราะเราจะมองไม่เห็นแล้วก็มันจะสามารถไล่อากาศได้ด้วยนะเห็นไหมเดี๋ยวฉันก็จะต้องมานั่งกดตรงนี้นะคะโอเคสิ่งที่เราต้องทำต่อไปนะคะเราจะต้องเอาอันนี้นะคะชาเห็นในเน็ตเขาทำนะเขานี้มาขูดเลยอย่างนี้ ขูดเพื่อให้มันเหมือนแบบขอบมันลงไปนะคะทุกคนหรือว่าใช้ตัวไขควงก็ได้นะคะได้หมด มันก็จะเหมือนพับลงไปนะ เสร็จปุ๊บนะคะเราก็จะเอาคัตเตอร์นะคะตัดเวลาตัดนะคะตัดให้มันเฉียงเข้าไปแบบนี้นะคะถ้าเราตั้งตรงเนี้ยมันอาจจะมีเศษที่ห้อยออกมานะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราควรทำแบบนี้เฮ้ยออกอยู่ เฮ้ยออกอยู่ทุกคนตื่นเต้นตัดให้มันแบบเอียงขึ้นไปหน่อย พยายามตัดให้ได้รอบเดียวนะทุกคนถ้าตัดไม่ได้รอบเดียวมันจะหยึกยือแบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะเอาชิ้นที่มีอยู่นะคะปิดไม่ให้มันเหนียวนะแล้วเราก็จะขัดขอบนะคะ เฮ้ยถือว่าโอเคแต่ว่ามีเบี้ยวข้างหน้านะคะแต่ข้างหลังเนี่ยเป๊ะอยู่เราก็สามารถตัดแต่งได้นะโอเคนะทุกคนอย่างต่อไปที่ฉันจะทำคือฉันจะเปลี่ยนตัว bushing หรือลูกยางให้เป็นสีฟ้าก่อนนะคะตอนนี้มันเป็นสีเขียวนะคะแล้วก็จะมีตัวที่ไม่เป็นโคนสองอันเป็นโคนสองอันนะคะเดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนเราก็สามารถใช้ skate tool มันไขได้หมดใช่ไหมอันนี้คือ truck ตัวหน้านะคะเพราะว่ามันจะเป็น V แบบนี้ฟึบ ก็จะเป็นแบบนี้นะนี่คือตัวโคนข้างบนนะเราก็จะต้องเอานี้วางแล้วก็ copy เขาเลยนะคะง่ายๆแบบนี้พอเราตัวบนออกนะคะเราก็ต้องดึงออกมาแบบนี้นะคะเราจะไม่ทำอะไรกับตัวล่างนะคะเราจะเปลี่ยนแค่ตัวข้างบนนะคะเพราะฉะนั้นเราก็จะเอาตัวนี้ใส่เข้าไปแทนเข้ารูเดิมไปเลยเสร็จปุ๊บนะคะเราก็จะเอาตัวนี้ใส่เข้าไปแล้วก็เอาตัวน็อตนะคะปิดท้ายอย่างนี้เลยก็ไขประมาณนึงนะแล้วก็เอา skate tool ไขนะคะถ้าเราอยากปั๊มง่ายๆแล้วก็ไขไม่ต้องแบบว่าแน่นมากนะคะเพราะว่าเนี่ยคือตัวปั๊มมันเป็นตัวนี้นะคะเห็นไหมนี่เราค่อยเอ่อปรับอีกทีนึงตอนเราเล่นจริงก็ได้นะคะเราจะได้รู้ว่าเราชอบแข็งไม่แข็งยังไงแล้วก็มาทำเหมือนเดิมนะคะอีกข้างหนึ่งเลยก็ข้างหลังก็ต้องแน่นปกติเลยนะคะเพราะเราไม่ได้ใช้ข้างหลังปั๊มเลย อุ๊ยอันนี้ดึงออกง่ายโอเคเราก็จะเอาอันนี้นะคะเอาด้านที่มันแบบมีขีดๆอะขึ้นข้างบนนะคะ นี่นะคะแล้วเราก็เสียบเข้าไปในรูเดิมฟึบทีนี้เราก็ใส่แบบนี้นะคะใส่เข้าไป สีฟ้าแล้วเสร็จปุ๊บเราก็เอาน็อตใส่เข้าไปเหมือนเดิมเราก็สามารถหมุนให้แน่นได้เลยนะคะนี่คือตัวข้างหลังมันก็จะไม่ต้องปั๊มเย้ทุกคนเราได้ bushing ใหม่แล้วนะคะใส่ bushing ใหม่ใน truck นะคะก็คือเปลี่ยนเอาสีเขียวออกไปนั่นเองนะคะตัวนี้ก็จะแข็งกว่านะสีเขียวนี่ เจ็ดสิบห้า เอ นะคะนิ่มกว่าแต่ว่าตัวนี้เนี่ยชอบสีไงแล้วก็ความแข็ง แปดสิบห้า เอ เหมาะกับ pump track และเหมาะกับชานะคะก็เลยเปลี่ยนเป็นตัวนี้โอเคต่อไปนะคะเดี๋ยวเราจะต้องเจาะรู skateboard กันนะคะ บอกเลยนะทุกคนว่ากระดาษทรายใสมันติดยากมากจริงๆแบบเอาความเรียบร้อยอย่ายากมากนะคะแต่เดี๋ยวจะพยายามอีกโอเคสิ่งที่เราต้องทำนะคะเราก็จะเอาน็อตนะคะมาเจาะตัวกระดาษทรายเข้าไปนะคะจิ้มลงไปเลยอย่างนี้เราก็สามารถทำรูได้เลยนะคะเพราะอันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะเสียบน็อตลงไปอย่างนี้ ฟึบเราก็จิ้มน็อตให้หมดเลยนะคะเดี๋ยวเราจะมาใส่ truck กันแล้วทุกคนแปดตัวนะก็จะเป็นแบบนี้นะคะและนี่นะคะเราก็จะ truck ที่มันเป็น V นะคะเสียบน็อตเข้าไปเลย โว้พอดีเลยก่อนที่เราจะใส่ truck นะคะลืมต้องใส่ตัวนี้ก่อนนะคะตัวนี้คือยางรอง truck ทุกคนก็ว่าทำไมน็อตยาวจัง นี่นะคะเราก็สามารถเอาอันนี้ออกมาก่อนแล้วก็ใส่อันนี้นะคะนี่นี่ต้องหันด้านหน้านะคะนี่โอเคแล้วแล้วเราก็สามารถเอาน็อตนะคะยึดได้เลยเห็นไหมนี่นะคะเราก็หมุนไปเลย ก็อันนี้แล้วแต่เรานะคะอยากจะไว้ด้านไหนแต่ว่าด้านนี้ balance กว่านะ โอเคเป็นอย่างที่ตั้งใจไว้นะคะนี่นะคะมีผู้ช่วยมาช่วยหมุนเพราะว่ามันแข็งมากนะคะแล้วก็ skate tool ล็อกตัวน็อตเล็กๆข้างหลังนะคะแล้วก็เอาไขควงไข
นี่ไงได้ละนั่นแหละ
เย้นี่หมุนจากด้านนี้นะคะเล่าให้ฟังแต่ไม่ทำเองแล้วนะใกล้เสร็จแล้วนะคะตอนนี้กำลังไขฝั่งหัวอยู่ไขไปแล้วสองน็อตนะคะข้างบนเหลืออีกสองโอ้พอดีเลยนะนี่นะคะทุกคนเราก็จะต้องลอกเหมือนเดิมนะคะแล้วเราก็จะเอาฟิล์มใสแปะเลย make sure ว่าบอร์ดไม่มีฝุ่นนะคะทุกคน เรียบร้อยนะคะแล้วก็ดึงออกค่อยๆลอกออกนะทุกคนนี่นะคะเรียบร้อยแล้วแล้วก็เดี๋ยวเราจะติดสติกเกอร์นะคะเล็กๆตรงนี้อีกอันนึงแบบนี้นะคะ ด้านสวยมากเลยโอเคค่ะทุกคนถึงเวลาที่เราจะมาใส่ล้อกันแล้วนะคะเราก็จะแกะออกมาเลยคือจริงๆอ่ะอันเนี้ยมันราคาสูงเพราะว่ามันเป็น Shark Wheel แล้วมันเป็นของแท้ที่เข้ามาจากอเมริกาด้วยนะคะนี่นะคะสวยมากเลยดูสีใสนะคะมันก็จะมีความแบบงอไปงอมานะคะอย่างที่บอกมันจะดีดพวกหินพวกอะไรเงี้ยออกด้านข้างนะคะเพื่อให้เราเล่นได้ smooth ขึ้นนะคะแล้วมันก็จะเกาะพื้นผิวนะเออมันดูดีมากเลยมันมีแบบรูปเข้าไปด้วยนะคือแบบไม่ได้แบบงอธรรมดาแล้วมันก็จะมี texture ที่ไม่เหมือนกันด้วยนะคะสวยโอเคเดี๋ยวเราจะมาลองใส่ bearing กันนะคะไม่รู้จะ work ไหมนะนี่ก็คือ bearing นะคะคือมันจะมาเป็นคู่นะคะทุกคนมีแปดชิ้นก็คือล้อหนึ่งจะใส่คู่หนึ่งที่ truck ก็จะมีอันนี้สามชิ้นนะคะมีวงแหวนสองอันแล้วก็มีน็อตปิดนะคะเดี๋ยววงแหวนเนี่ยเราจะใส่เข้าไปอันแรกก่อนนะคะเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็จะเอา bearing นะคะใส่ในล้อวิธีใส่นะคะก็นี่ใส่เข้าไปนะคะแล้วก็กดเข้าไปนะคะเขาบอกให้กดเข้าไปงี้นี่นะคะมันก็จะเข้าไปอยู่ในล้อแล้วแล้วเราก็จะต้องใส่อีกด้านหนึ่งเข้าไปนะคะก็เหมือนมันแบบไปประกบกันแบบนี้นะคะนี่นะคะแล้วเราก็กดเข้าไปแบบนี้เพื่อให้มันเข้าไป นี่ เวลาเข้าไปนะคะ ทุกคนมันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ มันก็จะพอดีกับแบบข้างในของล้อเลย มันจะไม่ยื่นออกมาแล้วนะคะ แล้วก็มันจะต้อง ไหลแบบนี้เลยอุ้ยสวยทุกคน เราจะเอาลายนะคะ ออกมาข้างนอกนะ เขาจะได้เห็นว่าเราใช้ Shark Wheel นะคะ นี่แบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะเอาวงแหวนใส่เข้าไปฟึบแล้วเราก็จะเอาอันนี้ใส่ทับนะคะ เพื่อปิดท้าย เราจะใช้มือหมุนกันนะคะ ทุกคนเพื่อให้มันอยู่ก่อน ได้อยู่นะ เอาให้แบบแน่ใจว่าเล่นไปแล้วล้อจะไม่หลุดออกมาทุกคนอันตรายนะ หมุนฟรีมากนะคะ โอเคเราต้องมาทำเหมือนกันนะคะสามล้อเลยนะคะทุกคนนี่นี่นะคะ ก็ฝั่งนี้เราก็เอาออกเหมือนเดิม วงแหวนเข้าไปก่อนนะคะ แล้วก็เราจะเอา bearing ใส่นะคะ อย่างนี้ แบบนี้แล้วก็กดนะ เหมือนแค่กดให้มันเข้าไปแบบโอเคเข้าไปพอดีแล้วนะคะ แล้วก็เราจะใส่อีกอันนึงก็เป็นการประกบนะคะ เอาสีขาวออกสองด้านเลย จริง ๆ มันจะมีเครื่องใส่ตัว bearing ด้วยนะคะ มันจะแบบเอาไว้กดเงี้ย แต่ว่าเรา homemade นะคะ ไม่ต้องมีก็ได้ bearing มันเป็นเหมือนลูกปืนทำให้ล้อหมุนนะทุกคน yes ใส่วงแหวน นี่ truck หน้านะคะ มันก็จะอย่างนี้ได้นะ แต่ว่านี้ก็อย่างที่ชาบอกนะ ก็คือเดี๋ยวเราจะต้องวัดตอนที่เราเล่นนะคะ บางคนอาจจะชอบแบบให้มันนิ่มมาก บางคนชอบแบบไม่นิ่มมากนะคะ แล้วแต่วิธีการปั๊มของแต่ละคนนะ มาทำข้างหลังกันบ้างนะคะ โอเคนะคะทุกคนตอนนี้ก็ผ่านไปน่าจะเป็นชั่วโมงเลยนะคะชาก็ประกอบ surfskate เสร็จแล้ว นี่นะคะภูมิใจมากกับข้างหลัง เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าทำไมไม่ภูมิใจกับข้างหน้านะคะ นี่คือข้างหลังนะคะ ก็เหมือนกับที่ชาออกแบบไว้ในคอมเป๊ะเลยดีใจมากๆที่มันออกเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็ล้อสวยมากสีมันดีมากนะคะแผ่นรองก็เหลืองนะ bushing ก็ฟ้านะคะ คุ้มค่ากับการที่แบบแสวงหาทุกอย่างที่มันเข้ากันนะคะ นี่นะคะ แล้วก็ข้างหลังเนี่ยเราได้โชว์ไม้ไผ่หรือว่า bamboo อย่างแบบชัดเจนมากๆนะคะ ก็หลายๆคนอาจจะสงสัยนะคะ ระหว่างไม้เมเปิลกับไม้ไผ่ว่าคุณสมบัติมันแตกต่างกันยังไง คือมันแตกต่างกันนะคะ แต่ที่ชาเลือกไม้ไผ่อย่างแรกคือ พี่เขาบอกมันทนทานนะคะ แล้วก็ทนรอยขีดข่วนได้ดีนะคะ แล้วก็แข็งแรงนะคะ แล้วก็ลายสวยด้วย ส่วนไม้เมเปิลนะคะ มันก็จะเบากว่า แล้วก็กันแรงกระแทกได้ดีนะคะ แต่ว่าอันนี้ก็ยืดหยุ่นนะคะ คือจริงๆมันไม่ได้มีอันไหนไม่ดีนะ มันแล้วแต่ว่าเราชอบแบบไหน ซึ่งอาชาเป็นคนชอบรูปลักษณ์แล้วก็อยากได้บอร์ดที่ยังไม่ค่อยเห็นเยอะ เพราะว่าไม่ค่อยเห็นคนใช้ไม้ไผ่จริง ๆ ไม่เคยเห็นเลยแหละ พอพี่เขาบอกมีไม้ไผ่ก็เลยโอเคเอาไม้ไผ่แบบไม่ลังเลเลยนะคะตาดาไม่รู้ในกล้องมันเป็นยังไงนะ แต่ตัวจริงมันแบบมันมี air bubble เยอะมาก คือจริงๆอ่ะมันใสในระดับหนึ่งมันไม่ได้ใสแบบใสกิ๊กเลยนะคะ เพราะว่ามันมีตัวเม็ดทรายใช่ไหมคะ โอเคนะ แต่เดี๋ยวจะต้องไปกดพวก air bubble พวกนี้มันจะทำให้ดูเนียนขึ้นนะคะ แล้วก็ขอบเป็นการตัดครั้งแรก มันก็ยังจะมีความคุกคุขะขะอยู่นะคะ โอเคนะคะทุกคน และนี่ก็คือคลิปประกอบ surfskate นะคะทำเองเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ มีพี่เลโอมาไขตัว truck เข้ากับบอร์ดให้นะคะ เพราะมันค่อนข้างแข็งนะคะ แต่ว่า confirm เลยทุกคนว่า skate tool เนี้ยคือมันใช้อันนี้อันเดียวมันทำ skateboard ได้ทั้งอันเลยอะสามารถคือไขทุกอย่างไม่ต้องมีอะไรอีกแล้วนะคะ เพราะอันนี้มันจะมีแบบหัวสามหัวนะคะ แล้วก็จะมีตัวไขควงตัวเล็กตัวนี้ตัว อืมนั่นแหละมีไขควงตัวเล็กตัวหนึ่งนะคะ ก็ใช้แค่นี้ทำ skateboard ได้เลย มันถึงเรียกว่า skate tool นะคะนี่ก็ได้มาจากร้านของพี่นานะคะ ดี เอ็น เอ Skate Shop นะคะ ถ้าใครอยากให้ท่าทำคลิปเกี่ยวกับแบบ truck ว่า truck แต่ละชนิดเป็นยังไง หรือว่า skateboard ต่างจาก surfskate ยังไง หรืออะไรเป็นคลิปสั้นๆ ก็สามารถเม้นบอกชาได้นะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นความรู้ให้ใครหลาย ๆ คนที่อยากจะประกอบ surfskate นะคะก็นี้ก็คือการประกอบ surfskate โดยตรงเลยนะคะ เพราะว่าที่ชาเห็นในเน็ตส่วนมากมันจะเป็นการประกอบ skateboard ทั่วไปนะคะ ก็มีการสอนเปลี่ยน bushing ไม่ได้สอนหรอกแค่ทำให้ดูนะคะ แล้วก็แบบว่า skate tool มันใช้ไขตรงไหนได้บ้างนะคะ ก่อนไปนะคะเราจะมาสรุปราคาของ surfskate ประกอบเอง อันนี้ของชาชานะคะ คือชาจะบอกว่าราคามันสูงแบบน่าตกใจมาก คือตอนแรกคิดว่าถ้าเราซื้ออะไรมาประกอบเองมันคงจะไม่แพงแบบ ไม่เกิน ห้าพันอะซึ่งไม่จริงทุกคน surfskate อันนี้ของอาชานะคะ ราคา เก้าพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด บาททุกคนเกือบหมื่นหนึ่งอะทุกคนหลาย ๆ อย่างมันก็รวมกันไง สมมุติถ้าไม่เปลี่ยน bushing ก็จะหักไปอีกอย่างนี้นะคะ คือมันแล้วแต่ว่าเราต้องการอะไรใน surfskate หรือ skateboard ของเรานะคะ แล้วก็เราก็เลือกซื้อแบบตามกำลังเราก็ได้หรือตามสิ่งที่เราชอบนะคะ คือชาก็อยากจะทำให้มันดีเลยแหละ เพราะว่าชาชาก็อยากจะเล่นจริง ๆ นะคะ แต่ถือว่าก็โอเคนะเราได้เลือกทุกอย่างนะคะนี่ก็แล้วแต่คนเลือกนะคะ ถ้าใครอยากดูคลิปอะไรนะคะ ก็สามารถเม้นบอกอาชาได้นะคะ ไม่ต้องเกี่ยวกับ skateboard ก็ได้นะคะ ก็เป็นร้านสักรีบอน squishy สัตว์เลี้ยงทุกอย่างที่แบบเป็นไลฟ์สไตล์ของอาชานะคะ ก็สามารถเม้นได้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวชาจะทำคลิปต่อๆไปเนี่ยรีวิวตัวนี้ที่อาชาทำเองเอ่อเอาลง pump track ได้ไหมเล่นเป็นยังไงนะคะ ความยืดหยุ่นของ truck หรืออะไรแบบนี้ แล้วก็อยากรีวิว Shark Wheel ด้วยนะคะ เพราะอยากจะใช้เวลาเล่นก่อนเพื่อที่เราจะได้รู้ว่ามันเป็นยังไงนะคะ จะได้มารีวิวถูก แล้วก็ต้องขอขอบคุณพี่ๆทุกคนนะคะที่สปอนเซอร์ของมาให้อาชารีวิวนะคะ แล้วก็ทำคอนเทนต์ในคลิปนี้นะคะ ก็ Shark Wheel Thailand นะคะนี่เลยนะคะ แล้วก็ตัว deck นะคะ แล้วก็ truck นะคะ จากพี่จีรายุทธหรือว่าร้านอินดี้สยามแคมปิ้งนั่นเองนะคะ แล้วก็สติกเกอร์นะคะจากไผ่กราฟิกด้วยค่ะ โอเคไปแล้วนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ bye.